สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขาหนึ่ง Walking Street พิเศษช่วงโควิด สิบเก้า ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกโต๊ะ The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน บาร์บีคิว ยี่สิบสี่ กับหลากหลายเมนูความอร่อย ทั้งกะบับหมู กะบับไก่ กะบับชีส และกะบับสไตล์อีสานสุดแซ่บ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ววันนี้ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ จากกรณีที่มีเหตุปล้นทรัพย์นักท่องเที่ยวชาวจีน ที่หมู่บ้านสยามรอยัลวิว หลังที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปดทับหนึ่งเจ็ดเก้า หมู่สิบ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยมีนายซูซิฮง อายุ สามสิบแปด ปี สัญชาติจีน และนายซูหลงชาง อายุ สามสิบเอ็ด ปี สัญชาติจีน อยู่ภายในบ้านพัก ซึ่งได้ให้การผ่านล่ามว่า ตนได้ถูกกลุ่มคนร้าย เป็นชายไม่ทราบสัญชาติ จำนวน ห้า คน เข้ามาภายในบ้านพัก แล้วจับมัดมือมัดเท้า พร้อมทั้งใช้อาวุธปืนจี้บังคับรื้อค้นตามห้องต่างๆ งัดห้องเก็บของ ตู้เซฟ และบังคับให้เปิดตู้เซฟ ได้เงินไปประมาณ สาม ล้านบาท ก่อนหลบหนีไปลอยนวล ต่อมามีนายพลเชษฐ์ จ่าเตะแอ ซึ่งเป็นคนขับรถให้นายซูซีฮง กลับมาที่บ้านเกิดเหตุ ได้พบกับเหตุการณ์เข้า จึงได้แจ้งรปภ.ของหมู่บ้าน ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน ตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วอย่างต่อเนื่องนั้น ความคืบหน้าล่าสุดในช่วงบ่ายของวันที่ สิบแปด กันยายน พลตำรวจเอกสุชาติ ธีรสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เดินทางมาที่สภ.หนองปรือ โดยเรียกให้พันตำรวจเอกชิเดชาสองห้อง ผู้กำกับการสภ.หนองปรือ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกส่วน มาเพื่อรับฟังรายงานความคืบหน้าในคดีดังกล่าว พลตำรวจเอกสุชาติ ธีรสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจพบหลักฐานว่ามีเหตุเกิดขึ้นจริง ซึ่งพบหลักฐานทั้งในทางนิติวิทยาศาสตร์ ว่ามีผู้เกี่ยวข้องที่ไม่ใช่กลุ่มผู้เสียหายอยู่หลายคน แต่ยังไม่ทราบตัวบุคคล เนื่องจากผู้เสียหายไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เท่าที่ควร ในเรื่องเส้นทางการเงิน ซึ่งทางผู้เสียหายยังปกปิดเส้นทางการเงิน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็พบว่ากลุ่มผู้เสียหายมีพฤติกรรมที่แปลกๆ โดยให้การว่าไม่มีทรัพย์สินอย่างอื่นนอกจากเงิน สาม ล้านบาท แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของกลุ่มผู้เสียหาย พบว่ามีจำนวนมากกว่านั้นหลายเท่า ซึ่งทางกลุ่มผู้เสียหายก็ยังปกปิดข้อเท็จจริงต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ก็มีข่าวดีตามลำดับ แต่ก็ยังให้ข้อมูลได้ไม่ชัดเจน เพราะมีข้อมูลถอนเงินออกไปจำนวนมากหลังวันเกิดเหตุ
ก็ยังยังยัง น่าก็น่าจะมีดูแล้วก็ มันมีหลักฐานว่าน่าจะมีเหตุ
มีมีเหตุขึ้นจริง
ก็มีพบหลักฐานทั้งเรื่องทางนิติวิทยาศาสตร์ ว่ามี น่าจะมีคนเกี่ยวข้อง
ครับ
ที่ไม่ใช่กลุ่มผู้เสียหายอยู่หลายคนอยู่ แต่นี้เรายังไม่รู้ตัวบุคคล เนื่องจากว่าตัวผู้เสียหายเองก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าที่ควร ทั้งในเรื่องเส้นทางการเงินอะไรก็ยังปกปิดเส้นทางการเงิน แต่ว่าเราพบว่ากลุ่ม ผู้เสียหายก็มีพฤติการที่แปลกๆที่ ให้การว่าไม่มี ทรัพย์สิน
ไม่มีเลยสรุปคือให้กลับลำคือจากสามล้านไม่มีเลย
เขาบอกมีมีแต่ว่าเขาบอกเขาไม่มีทรัพย์สินอื่นใดนอกจากไอ้สามล้านนั้น
ครับครับ อ๋อครับ
แต่ว่าเราตรวจสอบในเส้นทางการเงินแล้ว มีมีมากกว่านั้นหลายเท่า
หลายเท่า แล้วกลุ่มนี้ก็ทำธุรกิจมีอะไรแอบแฝง
ก็เขายัง ยังปกปิดแล้วก็ให้การไม่ไม่ตรงข้อเท็จจริง
คิดว่าเร็วๆนี้จะพอมีข่าวดีให้
ก็มันก็มีข่าวดีตามลำดับแต่ว่ายังให้ข้อมูลได้ไม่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 ชัดเจนนะเพราะว่า มันต้อง มามากำกับงานแล้วก็ต้องถามไล่ผู้เสียหาย เพราะหลังแต่รู้ว่าเขาก็มีผิดปกติคือ มีการถอน ถอนเงินไปจำนวนมากหลังวัน
หลังจากเกิดเหตุ